คุณครับเมื่อกี้คุณโดนขี่คอจนคอหักตายผมเห็นผมจะไปแจ้งตำรวจนะโอเคไหม
ไม่ใช่ครับเขารีตัวคุณอย่ามั่วคุณน่ะเดี๋ยวเราจะแจ้งโรงงานคุณทำงานเกินเหตุตาถลน
อ๋อ ไม่ครับอันนี้ผมตั้งใจครับผมดูดไม้เยอะเกินครับอย่าว่าโรงงานผมเลยผมโทษ Beam X Store บริการเติม Robux สำหรับคนน่ารักและหล่อเท่ อีกทั้งยังมีบริการกดโค้ดไอเทมในเกมต่างๆมากมาย เช่นขาด้วน UFO หรือแม้แต่หมวกวอลคิลี่ ใครที่อยากเติม Robux และซื้อไอเทมก็ไปจัดกันเลยที่ Beam X Store ลิงก์แฟนเพจและเว็บไซต์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับครับ
ตกปลาได้ปลาหมึกกล้วยไหมครับผมอยากกินปลาหมึกกล้วยอ่ะผมชอบกล้วย
อืมไม่ได้เลยครับได้แต่ปลาทองครับ
ปลาทองมันมาอยู่ในคลองด้วยเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไว้จับไว้จับ
โอ้ทองอะไรครับทองคำเปลวหรือทองเหลือง
ไว้จับไปเลี้ยงหน่อย ทองคำแท้ครับ
โอ้แพงสิทั้งนั้นอะทองคำแท้
แพงเลยครับตัวละ10-20 ล้านอ่ะ
ที่บ้านผมก็มีนะครับทองอ่ะ
ทองคำแท้
ทองหยิบทองหยอด
<laughs>
มาช่วงนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ครับ เออไม่ทำอะไรครับตั้งเฉย
อุ้ยสนใจไปทำที่โรงงานผมไหมพอดีผมว่างพอดีโรงงานผมอะ ทำงานไม่เยอะนะครับดูได้จากตาผมเนี่ยผมพักผ่อนทุกวันเลย
ๆไม่เอา
ทำงานจับแมลง
รีตัวแป๊บซี เฮ้
คุณขี่คอจนเขาคอหักตายเลยอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
ฮัลโหลได้ยินไหม
คุณครับเมื่อกี้คุณโดนขี่คอจนคอหักตายผมเห็นผมจะไปแจ้งตำรวจนะโอเคไหม
ไม่ใช่ครับเขารีตัวคุณอย่ามั่วคุณน่ะเดี๋ยวเราจะแจ้งโรงงานคุณทำงานเกินเหตุตาถลน
อ๋อ ไม่ครับอันนี้ผมตั้งใจครับผมดูดไม้เยอะเกินครับอย่าว่าโรงงานผมเลยผมโทษ
อุ๊ยเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับคุณว่าคุณน่ะดูดมันเยอะเกินดูดสิ่งเสพติด
อุ้ย
มินเนี่ยน มินเนี่ยนน่ากลัวสัส
ชอบกินกล้วยไหมครับชอบกินกล้วยไหมครับมินเนี่ยนเอากล้วยมาแจก กล้วยมินเนี่ยนกินแล้วแบบ
อย่ากิน
ไม่เอาครับ
กล้วยมินเนี่ยนกินแล้วขยันนะครับดูมินเนี่ย
อย่ากินอย่ากิน
นกินแล้วขยันเลยครับตาไม่หลับเลยเนี่ย
ฮะ
มินเนี่ยนน่ากลัวไอ้
ตาโต้
เอาไม่สนใจกินกล้วยหรอครับมันช่วยทำให้ทำงานดีนะครับไม่หลับไม่นอนทั้งวันเลย
รอด้วย
เป็นบทเรียนเลยเนาะ
โอ้คุณใช้งานสัตว์เยี่ยงทาสคุณผิดกฎหมายนะครับใช้งานสัตว์เยี่ยงทาส
นี่อุ้ย มิน
กูโดนด่าเฉยเลย
ไอ อันนี้เป็นหมีหรือเป็นหมาครับเนี่ยมีพรบคุ้มครองไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
อ้าว โอ้คุณลืมไปต่อพรบเหรอครับคุณ
ไม่มีพรบคุ้ม
มีป้ายทะเบียนไหมครับเนี่ยคุณเอามาขี่อ่ะต้องไปต่อป้ายทะเบียนนะครับถ้าเกิดเอาหมีมาขี่
ไม่ ไม่มี นาย พรบคุ้มครองไม่มีพรบคุ้มครองเพราะว่าเราจะคุ้มครองเขาเอง
อุ้ย โอ้โห
อุ๊ย
君の虜になってしまえばきっと。
ยิงโจ
โลครับโลครับโลครับ
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ใช่คนงานตัดกล้วยหรือเปล่าครับเนี่ยถือมีดอะใช่คนงานตัดกล้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้
เอา ไอ้ไม่
ตัดขนมอยครับ
อุ้ย
ตัดขนมอยครับผม
น่ากลัวเกิน
รับตัดขนมอยครับเอาไหมครับ
โอ้มีดใหญ่ขนาดนี้มันไม่ออกแต่ขนนะครับมันออกทั้งยวงเลยเนี่ย
เอาไหมครับลองไหมครับลองไหมครับ
เราไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ลองดูครับผมกลัว
คุณมองหน้าผมแบบนี้ มีใจใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ
ไม่ครับผมกำลังมาตามหาคนไปทำงานที่โรงงานครับ คนนี้เหมาะกับเป็นไอ้นั้นมากเลยครับตุ๊กตานางรำที่ศาลนะครับ
งานอะไรครับ
อ้าว ผมอันนี้คือผมชมนะครับคุณสวยครับ
คุณเกินไปครับ
คุณสวยครับผมต้องการให้คุณไปเป็นตุ๊กตานางรำที่หน้าศาลโรงงาน
อุ้ย เขินจังครับ โอ้ โอ้ว้าวขอแยกไปถามหน่อย
มีข้าวให้กินฟรีทุกวันพระครับเปลี่ยนให้ทุกวันพระครับสนใจไหมครับ
วันเข้าพรรษานี้ได้ไหมคะ
โอ้ได้ครับเข้าพรรษานี่ผมจุดพลุให้ดูด้วยเลยครับผมทำให้ทุกอย่างอะเข้าพรรษา
อันนี้คุณทำงานอะไรเนี่ย
อ๋อผมเป็นคนตัดกล้วยครับ คนปลูกกล้วยผมอะ หรือว่าคุณจะเป็น
คุณ คุณตัดกล้วยแต่คุณให้ผมไปเป็นผีนางรำไปศาล
คน ใช่หรือว่าคุณจะไปเป็น
มันไม่มีความเหมือนกันเลยนะครับ
หรือว่าคุณจะไปเป็นผีนางตานีล่ะให้เลือกสองอย่าง
เอ้าอันไหนที่อยู่ใกล้คุณผมก็เป็นให้ครับ
งั้นนางตานีครับ
พี่เคยฟังเพลงบางจะบินไหมคะ
อันนี้เป็นเป็ดใช่ไหมครับเนี่ยเป็ดหรือไก่เป็ดเนาะ
ใช่ค่ะเป็นเป็ดทำไมทุกคนชอบทักว่าไก่อ่ะไม่ดีเลยนะ
อ้าว ก็หัวมันเหมือนไก่นะแต่ว่าตัวมันเหมือนเป็ดอะแต่ว่ามันเป็นหัวไก่นะเนี่ย
หัวมันไม่เหมือนไก่ปากมันเจอออกมาอย่างนั้นมันเป็นเป็ดดี ปากสีเหลืองๆอ่ะ
คุณเป็นไก่ไม่ใช่เหรอเนี่ยคุณเป็นไก่นะ
ชื่ออะไรนะขออีกที เป็นเป็ด
เป็นไก่ดูไงก็ไก่ดูหัว
เป็ดจ้า เป็ดเป็ดเป็ดอ่ะนั้นคุณพี่เป็นกล้วยอ่ะอ่ะ
อ้าว
กล้วย
ใช่ใช่ผมกล้วยหอมจอมซนเองไม่ใช่ minions
ไอ้เหี้ย
อ้าว เออสวัสดีจ้า
ว่างไหมครับมีงานไหมครับช่วงนี้ผมจะมาชวนไปเป็นไปทำงานโรงงานนะครับ
ฮะ อะไรนะ
สนใจไปทำงานโรงงานไหมครับตอนนี้โรงงานผมขาดคนครับโรงงานตัดกล้วย
อ๋อโรงงานตัดกล้วย
ใช่ครับผม
ต้องทำยังไง ตัดกล้วยเหรอที่ไหน
ก็ตัดกล้วยครับตัดกล้วยที่โรงงานอ่ะ ไอโรงงานผมมีอยู่สองฝ่ายนะมีฝ่ายตัดกล้วยกับอีกฝ่ายหนึ่งคือต่อสู้กับนางตานี
ไหนไหนตรงไหนอ่ะ
พี่จะเลือก
ฮะ
สมัครเข้าตำแหน่งไหนครับตำแหน่งต่อสู้กับนางตานีหรือว่าคนตัดกล้วย เนี่ยสนใจมาอยู่กับผมไหมล่ะผมฝ่ายต่อสู้กับนางตานีนะเนี่ยผมต่อสู้ทั้งวันทั้งคืนจนตาผมโบเลยเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับโอ้โหทำไมพูดเยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสนใจไปสมัครโรงงานผมไหม
แล้ว
โรงงานอะไรครับ
โรงงานไอ้ต่อสู้กับนางตานีอะครับ โรงงานผมไอ้ตัดต้องตัดต้นกล้วยแล้วต้องต่อสู้กับนางตานี
โอ้โห
แล้วถ้าเธอทำนี้ต้องไปไหน
โอ้ผมชอบครับดูปัญญาอ่อนมากครับผมชอบมากๆเลยอุ๊ยขอโทษครับขอโทษครับ
อุ้ยอุ้ย
นี่คุณก็พูดอย่างนี้
ถ้าจะ ทำต้องไอ้ไปฝึกจิตกับผมก่อนครับเนี่ยฝึกจิตอดหลับอดนอนเป็นเวลา10 วันครับเนี่ยแล้วตาจะโบแบบผม
เออ
ถ้าเกิดตาโบแบบผมแสดงว่าจิตแข็งครับนางตานีจะไม่กล้าหลอกก็ถือว่าไปตัดต้นกล้วยได้ครับ สนใจไหมครับ
<laughs>
โอ้โห
ไป
ใช่ครับใช่ครับมินเนี่ยนเหมือนกันครับมินเนี่ยนเหมือนกันครับ
ทำงานไหมเจ้านายเรียกแล้วเจ้านายเรียกแล้ว
อืมผมไม่ทำงานหรอกครับผมโดดเอาผมโดดเอาครับ
โอ้ยไม่ไปเป็นหนุ่มโรงงานเหรอหนุ่มโรงงานอ่ะบึกบึนบึกบึนนะ
อืมอืมอืม ไม่เป็นไรครับผมกลัวตกลงที่สูงโดนเหล็กแทงครับ
โอ้โหอ่ะงั้นก็ทำอยู่ชั้นล่างครับชั้นล่างก็ได้
อ๋อโอเคครับเนอะผมไม่ทำแค่อะไรแบบครับผมกลัวเหล็กมันตกลงมาแทงหัวผมครับ
เอา งั้นก็ทำที่กลางแจ้งเลยทำแบบกลางสนามอ่ะถ้างั้นอ่ะทำงานกลางสนามสนใจไหม
ผมไม่กล้าทำกลางแจ้งครับเดี๋ยวผมเป็นลมเป็นลมสลบกลางนั่นนะครับกลาง
งั้นใต้น้ำอ่ะทำอยู่สระน้ำอ่ะ
พื้นนะ กลางสนามหญ้านะ
สระน้ำ
ไม่เดี๋ยวเผื่อแก๊สหมดครับเดี๋ยวเผื่อไม่มีใครมาช่วยผมทันผมตายนั่นเอง
อ๋อ นอนนอนอยู่เฉยๆไหมงั้นนอนอยู่เฉย
นอนอยู่เฉยๆไม่ได้ครับเดี๋ยวมันมีคนเดินมาเหยียบผมฮะ
อ๋ออ๋อชิ อ๋อไปละปวดหัวเลย
<laughs> ไป
อ้าวทำไมคุณถึงเอารูปอัปมงคลมาติดเสื้ออย่างเงี้ย
ที่มาในโลนะ
มันเป็นเคล็ดเหรอ
เฮ้ยนี่มันลุง นี่มันลุงผม
อ๋อลุงคุณโทษโทษงั้นขอโทษที่ว่าลุงคุณนะ แล้วผมขอฝากไปบอกอะไรลุงคุณได้ไหมผมขอแบบ
เออนี่
ฝากข้อความไปส่งบอกลุงคุณได้ไหม
ได้ได้ได้ ได้ได้
ตอนไหนจะลาออก
ตื้อเซ็นเซอร์ยาวๆตื้อ
ไม่ครับผมฝากไปถามว่าตอนไหนจะลาออก
ตอนไหนจะลาออก คือลุงเคยบอกว่า อีกประมาณสัก4-5 ปีเดี๋ยวค่อยออกเพราะว่าประเทศเรามัน ย่ำแย่ลงตอนเนี้ยเดี๋ยวพยายามจะพัฒนาประเทศให้ดีๆขึ้น
อ๋อ ประเทศเรากำลังย่ำแย่ลงใช่ไหมตอนนี้ งั้นฝากกลับไปถามอีกได้ไหมว่ารู้ไหมว่าเพราะใครอ่ะรู้ไหม
ใช่ใช่
ฝากไปถามนะว่าเพราะใคร